พระราหุลเป็นพระโอรสองค์เดียวของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้กับพระนางยโสธรา ชื่อราหุลซึ่งแปลว่า บ่วง หรือเครื่องผูกมัดนั้น กล่าวกันว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงอุทานออกมาในขณะที่ได้ยินข่าวการประสูติของพระโอรส เพราะทรงเห็นว่าการมีบุตรคือเครื่องผูกมัดทางโลกที่อาจขัดขวางการออกผนวช เพื่อแสวงหาโมกขธรรมของพระองค์ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว และได้เสด็จกลับไปโปรดพระประยูรญาติที่เมืองกบิลพัสในครั้งนั้น พระนางยโสธราได้ให้พระราหุลกุมาร ซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุ7 พรรษา ไปทูลขอราชสมบัติจากพระบิดา พระราหุลได้ติดตามพระพุทธเจ้าไปจนถึงพระวิหาร และทูลขอมรดกตามที่พระมารดาสอนไว้ พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเห็นว่าทรัพย์สมบัติทางโลกนั้นไม่จีรังยั่งยืน และเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ พระองค์จึงตัดสินพระทัยที่จะมอบอริยทรัพย์ คือธรรมะให้แทน พระพุทธองค์จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรทำการบรรพชาให้พระราหุลกุมาร ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา เนื่องจากการบรรพชาของพระราหุล โดยที่พระเจ้าสุทโธทนะและพระนางยโสธรายังไม่ได้อนุญาต ได้สร้างความโทมนัสแก่พระเจ้าสุทโธทนะอย่างมาก พระองค์จึงทูลขอพระพุทธเจ้าว่า ต่อไปนี้หากกุลบุตรใดจะบวช ขอให้ได้รับอนุญาตจากบิดามารดาก่อน พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ไว้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบมา คุณลักษณะเด่นที่สุดของพระราหุลคือ ท่านเป็นผู้ที่ว่าง่าย สอนง่าย และมีความใคร่ในการศึกษาใฝ่เรียนรู้อย่างยิ่งยวด พระพุทธองค์จึงยกย่องพระราหุลเถระให้เป็นเอตทัคคะในทางผู้ใคร่ในการศึกษา เมื่อพระราหุลมีพระชนมายุครบ 20 พรรษา ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ต่อมาท่านได้ฟังธรรมเทศนา จุลราหุโลวาทสูตร และได้บำเพ็ญเพียรต่อ จนในที่สุดท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระราหุลเถระได้ทูลลาพระพุทธเจ้า เพื่อปรินิพพานณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยท่านปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้า ก่อนพระสารีบุตร และก่อนพระโมคคัลลานะ